ยกมือไหว้สาครับพี่น้องชาวไทยและชาวโลกทุกๆคนครับพบเจอกับผมเหมือนเดิมครับ ติดหนูบ้านสวน วันนี้อยู่กับผมในช่องติสต์บ้านสวนครับ งานวันนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยหนักที่สุดนะครับเพราะว่า เป็นงานที่ค่อนข้างจะใช้ทั้งกำลังและใช้ทั้งฝีมือและใช้ทั้งความคิดด้วย ภารกิจครั้งนี้คือการสร้างเล้าไก่ ตอนนี้ได้ทำการวางเสาและ ปูหลังคาเรียบร้อยแล้วครับ ไปไปดูผลงานผมกัน สำหรับผมด้วยว่าเป็นโครงการใหญ่แล้วล่ะเพราะวันนี้ผมทำเล้าไก่เองนะครับ ตั้งแต่ยกเสาไปถึงขึ้นถึงขึ้นหลังคานะ วันนี้หนักและเหนื่อย คาดว่าจะทำอีกสัก สองถึงสาม วันนะครับโครงการเล้าไก่ผมก็น่าจะเสร็จนะ เล้าไก่ที่ทำเนี่ยเป็นเล้าไก่สำหรับเลี้ยงไก่แจ้ตัวเมียนะครับจะย้ายจากในเมืองเข้ามาไว้ที่สวน ให้ดูแลกันอยู่ที่เดียวในสวนเนี่ยเบ็ดเสร็จจบเลย แต่ผมก็ไม่อยากจะให้ไก่มันขยายพันธุ์ไปมากกว่านี้นะครับเพราะว่าทุกวันนี้มันก็เยอะเยอะพอแล้วแหละ ก็เลยจะสร้างเล้าไก่แบบ กึ่งปิดนะครับ ข้างหลังเนี่ยเป็นตัวอาคารเพื่อให้มันหลบฝนหลบแดดนะครับ ยาวตรงไปตรงนู้นน่ะ จะเป็นที่โล่งๆกะว่าจะขึงตะข่ายขึ้นให้สูงๆเลยเพื่อป้องกันไก่ตัวผู้มันบินข้ามไป แล้วจะมีที่ให้ไก่ตัวเมียมันได้เดินเล่นแต่ถามว่ามันออกมาสวยงามเหมือนช่างมืออาชีพไหมมันก็ไม่สวยงามนะครับ แต่โดยรวมก็ค่อนข้างจะโอเคใช้ได้นะครับ สำหรับคนที่ทำเกษตรกรรมแบบเล็กๆไม่ใหญ่พื้นที่ไม่มากนะครับ มันก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่เราจะต้องลงมือทำเองไปทุกอย่างนะครับ เพราะการทำเกษตรกรรมแบบไทยๆเราเป็นมากกว่าเกษตรกรนะ วันนี้ เป็นกรรมกรเป็นช่างเป็นนักออกแบบ ก็เป็นทั้งสามอย่างนะวันนี้ เหนื่อยและหนักน่าดู เย็นวันนี้ก็คงจะต้องไปพึ่งกับข้าวถุงที่ตลาดนะครับ เพราะว่าเหนื่อยไม่อยากจะทำกับข้าวกินเองอะ หรือไม่แน่วันนี้อาจจะต้องไปกินที่ร้านไหนสักร้านในเมืองนะ การการการทำเกษตรแบบไทยก็ประมาณนี้นะครับ หากว่าเราทำการเกษตรขนาดเล็กแล้วเราไปว่าจ้างเขาซะทุกอย่างนะ ต้นทุนในการทำเกษตรเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเช่นเล้าไก่ข้างหลังผมเนี่ยแหละ ผมกะประมาณต้นทุนไว้ที่พันนิดๆนะ หากจ้าง ก็คงจะหมดไปสักสี่สาห้าพันนะครับสำหรับค่ามือช่างนะ แต่ทำเองก็ประหยัดได้สี่สาห้าพันนะ ถึงแม้ว่ามันไม่สวยแต่มันก็จะเป็นความภาคภูมิใจของผมนะ นี่ครับประหยัดได้ก็ประหยัด เพราะว่าตัวผมเองนะทำการเกษตรเป็นเพียงแค่งานอดิเรก ไม่ได้ทำการเกษตรเป็นอาชีพนะครับ เพราะว่าผมนะไม่ได้มีรายได้จากการทำการเกษตรนะ เพราะเป้าหมายในการทำการเกษตรของผมคือการทำเพื่อความสุขนะครับ การทำเพื่อการได้ศึกษาและเรียนรู้ตัวเอง ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเกิดค่าใช้จ่ายขึ้นมาในการทำการเกษตรอ่ะ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มจากค่าใช้จ่ายเดิมที่เรามันฟิกคอสอยู่แล้วล่ะ ยิ่งตอนเนี้ยเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีอ่ะ หากว่าเราไปจ้างเขาซะทุกอย่างนะ ต้นทุนการใช้ชีวิตเราก็เพิ่มขึ้น การทำการเกษตรอ่ะมันจะต้องลงมือลงแรง จะต้องเหนื่อยและหนักเป็นเรื่องธรรมดา ทำเท่าที่พอจะทำได้นะครับ อันไหนที่ทำไม่ได้จริงๆจะจ้างเขาก็จำเป็นนะครับ แต่บางอย่างพอจะเซฟได้พอจะทำเองได้ก็เลือกที่ทำเองซะส่วนใหญ่ ก็แบบนี้แหละการทำเกษตรก็มันก็เหมือนกับการใช้ชีวิตนะครับ มันไม่มีแพทเทิร์นที่ตายตัวนะ ไม่มีรูปแบบที่ตายตัว โอเคครับคลิปวันนี้ก็จะขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอตัวไปอาบน้ำอาบท่า แล้วออกไปกินข้าวก่อน ไว้ซาไปแล้วครับผม